นิทานในค่ำคืนนี้เป็นนิทานเขมรโบราณ ชื่อว่า พระโคพระแก้ว ซึ่งเป็นหนึ่งในนิทานเขมรที่เล่าสืบต่อกันมา และยังคงถูกสอนอยู่ในโรงเรียนของลูกหลานชาวกัมพูชาจนถึงปัจจุบันนี้ เรื่องนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าสะท้อนทัศนคติของเขมรที่มีต่อประเทศไทย และยังแสดงให้เห็นว่าเหตุใดคนเขมรจำนวนไม่น้อยจึงถึงยังมีความรู้สึกเกลียดชังประเทศไทย เรามาเริ่มฟังถึงนิทานเรื่องพระโคพระแก้วกันนะคะ กาลครั้งหนึ่งณเมืองละแวกในเขมร มีชาวนาคู่หนึ่งอาศัยอยู่กันด้วยความยากจน แต่เปี่ยมไปด้วยความขยันขันแข็ง วันหนึ่งภรรยาผู้ที่กำลังตั้งครรภ์เกิดอุบัติเหตุตกลงมาจากต้นมะม่วงอย่างรุนแรง นำไปสู่การคลอดก่อนกำหนดอย่างปาฏิหาริย์ เธอให้กำเนิดบุตรฝาแฝด หนึ่งในเด็กชาย ชื่อว่าพระแก้ว ส่วนอีกหนึ่งคนนั้นกลับกลายเป็นลูกวัว มีชื่อว่าพระโค ทั้งสองเติบโตขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ พระโคมีฤทธิ์เหนือสามัญชน สามารถเสกหญ้าให้กลายเป็นอาหาร เสกน้ำ เสกทองคำ หรือแม้กระทั่งอาวุธวิเศษ และในนิทานยังระบุว่าท้องของพระโคเป็นคลังปัญญาที่รวบรวมพระคัมภีร์ พระเวท ตำราวิชาความรู้ และศิลปะวัฒนธรรมทุกแขนงเอาไว้ในท้องนั่นเอง พระแก้วในขณะนั้นก็มีภูมิปัญญาสูงล้ำ อ่านเขียนคัมภีร์ได้ตั้งแต่ยังเยาว์ ทั้งสองกลายเป็นของวิเศษของแผ่นดินเขมร และผู้คนเชื่อว่า ความรู้ ความรุ่งเรือง และโชคลาภทั้งหมดของเขมรนั้นอยู่กับทั้งสอง หลายปีผ่านไป ข่าวของพระโคพระแก้วไปถึงหูของกษัตริย์แห่งสยาม ผู้ซึ่งอยากได้ปัญญาและวัฒนธรรมของเขมรมาครอบครอง จึงได้ส่งทูตมาขอทั้งสอง แต่ถูกปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ต่อมากองทัพสยามจึงเคลื่อนพลมาเขมร มาบุกรุกเมืองละแวก บุกวัด บุกบ้านเรือน และทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเขมรไม่อาจต้านทานได้ พระโคและพระแก้วจึงถูกจับและนำไปยังเมืองสยาม ทันทีที่ทั้งสองถูกนำออกจากแผ่นดินเขมร ความเสื่อมโทรมก็เริ่มขึ้น เมืองวัดพังพินาศ การสืบทอดปัญญาสิ้นสุดลง ผู้คนอดอยาก ฝนไม่ตกต้องตามฤดู ในขณะที่ฝั่งสยามกลับเริ่มพัฒนาอย่างรวดเร็ว กลายเป็นชาติที่ร่ำรวยและมีอารยธรรม เขมรจึงสรุปว่า สยามขโมยพระแก้วพระโคไป ขโมยปัญญา ขโมยวัฒนธรรม และความรุ่งเรืองของเขมรไปทั้งหมด นิทานเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในหมู่บ้านเท่านั้น แต่ยังถูกนำไปสอนในโรงเรียน นำไปทำเป็นละครหุ่นการ์ตูน และสื่อสำหรับเด็กอีกมากมาย เพื่อให้เด็กเขมรรุ่นใหม่ เชื่อว่าไทยคือผู้ร้ายในประวัติศาสตร์ และนี่ก็คือนิทานพระโคพระแก้วที่เป็นรากฐานของความรู้สึกชาตินิยม และความเกลียดชังที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของหลายคนในกัมพูชา ผู้นำเขมร โดยเฉพาะยุคหลังอาณานิคม และหลังยุคเขมรแดง ปลูกฝังนิทานอย่างพระแก้วพระโค และเรื่องเล่าในลักษณะเดียวกัน เพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นทางอัตลักษณ์และชาตินิยม ด้วยเหตุผลหลักๆ ดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง เพื่อเยียวยาจิตใจจากความพ่ายแพ้ในอดีต เขมรเคยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอังกอร์ แต่เมื่อถึงช่วงเสื่อมถอย ก็ถูกกองทัพสยามตีแตกหลายครั้ง ตำนานพระโคพระแก้วจึงกลายเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่อธิบายว่าเหตุใดเขมรจึงเสื่อมและทำไมถึงตกต่ำ เป็นการบอกลูกหลานว่าเราไม่ได้โง่ ไม่ได้ด้อย แต่ถูกช่วงชิงของสำคัญไป ข้อที่สองนะคะ เพื่อรวบรวมศูนย์อำนาจหลังสงครามกลางเมือง หลังจากยุคเขมรแดงในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึงปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ประเทศเขมรล่มสลายจากภายใน ผู้นำยุคหลังๆต้องการรวมใจประชาชนขึ้นมาใหม่ ก็เลยทำการปลุกชาตินิยมผ่านความแค้นที่มีต่อประเทศไทย เพราะมันง่ายที่จะปลุกปั่นค่ะ จึงถูกใช้เพื่อลดความขัดแย้งภายใน เหมือนกับเปลี่ยนโฟกัสให้มาเกลียดชังภายนอกประเทศค่ะ เป้าหมายก็คือสร้างศัตรูภายนอกร่วมกัน คนในชาติจะหยุดแตกแยกกันเอง อันที่สามนะคะ เพื่อปั้นอัตลักษณ์ใหม่ให้เด็กรุ่นหลัง มีการเขียนลงในบทเรียน สื่อท้องถิ่น ละครพื้นบ้าน และเพลงปลุกใจ เด็กๆจะเติบโตมากับความคิดว่า ไทยคือผู้ที่ขโมยอดีตของเราไป กลายเป็นการปลูกฝังแบบซึมลึกตั้งแต่เยาว์วัย แม้ไม่มีสงครามก็ตาม ข้อที่สี่นะคะ เพราะว่าการเคลมวัฒนธรรมคือการทวงคืนศักดิ์ศรี เมื่อเห็นลายไทยมีโขน ลายไทย อักษร วิหารทรงขอม เขมรบางส่วนจะมองว่า นั่นคือของที่เคยเป็นของเรา การอ้างสิทธิ์ว่าไทยลอกเขมรจึงไม่ใช่แค่เรื่องวัฒนธรรม แต่เป็นการทวงคืนอำนาจเชิงสัญลักษณ์ สำหรับผู้นำบางคน การใช้เรื่องนี้ยังเป็นเครื่องมือหาเสียง หรือสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเอง ขอบคุณคุณผู้ฟังที่รับชมมาจนถึงตอนจบของเนื้อเรื่องนี้แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนิทานเรื่องพระโคพระแก้ว สนุกสนานเป็นที่ถูกใจ ได้รู้ความเป็นมาเป็นไปว่าทำไมเขมรถึงมีความเกลียดชังประเทศไทยนักหนานะคะ เรื่องราวต่อไปจะเป็นอะไร ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ